และเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะน่ารักไหมนี่คือห้องครัวก็เป็นบาร์ให้ทำอาหารได้เล็กๆโอเคตามขึ้นมานะคะจะบอกว่าโรงแรมนี้เชนเป็นคนจองบอกว่า อยากอยู่รวมกันเยอะๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้องเป็นยังไงเดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนออกฟิลประมาณโรงแรมที่ญี่ปุ่นเป็นโรงแรมคล้ายๆโรงแรมแคปซูลเดี๋ยวปั๊มให้นะ มาเสร็จละนี่เดี๋ยวให้ดูนี่มาแล้วนี่เรามาถึงห้องพักเราแล้วนะคะเป็นเตียงบังเบดนะคะตอนนี้หกคนดูนี่ไฮมัมไฮไรอัน คือทุกคนจะมีเป็นโซนส่วนตัวของแต่ละคนนะคะแม่คะค่ะใส่ชุดนอนได้ไหมได้ค่ะได้ใ่ชอนค่นี่ก bueno> er> ็เป็นห้องน่ารักมากอ่ะเออมันน่ารักอ่ะ bro I น s k e d you g u เตียงมันสองแตตี่แต่ลุ้นจะนอนกับเชน ชนี่องนี้ a ก็จะมีที่ชานแล้วก็ปิดไฟได้นะโอเคโอเคลูกได้ค่ะโอเคค่ะ굿ไนนะคะสำหรับคืนนี้ See you tomorrow นะคะ g นะคะ i ไน t มา Mom. <laughs> Mom, Hello back there. It's 12 o'clock, Mom. We have to party. I'm like, huh? We don't want to change your diapers again. Okay, good night. <laughs>